ขอต้อนรับสู่ Digital Marketing Nerd Podcast by The Flight ไนน์ทีน
สวัสดีครับ พบกับ Digital Marketing Nerd Podcast อี พี ที่ ห้าสิบแปด นะครับ อยู่กับผมเบิ้ลณรงค์ยศ และ The Flight ไนน์ทีน เอ เจนซี่ เช่นเคยครับ วันนี้ก็อยู่กับกรอีกครั้งครับ สวัสดีครับกร
สวัสดีครับพี่เบิร์นครับ
โอเค วันนี้นะฮะ มีข่าวสารเกี่ยวกับแพลตฟอร์มหลักนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะฮะ นั่นก็คือ YouTube และ Facebook นั่นเอง
ครับผม
นะครับ อ่ะ มาเรื่องเรื่องของ YouTube กันก่อนนะครับ YouTube นะฮะ เปลี่ยน format การแสดงยอด Subscriber ของช่อง
อืม
อมตอนนี้ถ้ากรเข้าไปในช่อง YouTube ก็จะเห็นว่า
ครับ
แต่ละช่องนั้นนะฮะ มี Subscriber เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตอนนี้ในเดือนจากข่าวที่ออกมาบอกว่าในเดือนกันยานะฮะ เขาจะเปลี่ยนวิธีการนำเสนอยอดนะฮะ
อ๋อฮะ
จากสมมุติว่าถ้ามียอด Subscriber ของช่องนะฮะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
นะฮะ ต่อไปมันจะถูกเปลี่ยนเป็น หนึ่งสามสาม เค
อืม
อืม K ก็คือแทน
ครับผม อ๋อหนึ่งพันเนาะ
thousand ใช่ไหม แทน หนึ่งพัน
ครับผม
เออ เหตุผลที่เขาเปลี่ยนเนี่ยเขาบอกว่า เพราะว่าตอนเนี้ยมันมีการเขาเรียกการแสดงผลที่ต่างกันในแต่ละ device
อ่าครับ
เช่นถ้าเราเข้า YouTube Channel นะฮะ ผ่านบน desktop นะฮะ browser เนี่ย เราก็จะเห็นเป็นยอดเต็มถูกไหม
ครับ ใช่ครับใช่
เช่น หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด แต่ถ้าเข้าผ่านตัวแอปของ YouTube นะฮะ ก็จะเห็นเป็นเลข หนึ่งสองหนึ่ง เค
อืม
เออ เอ้ย หนึ่งสามสาม เค อะไรแบบนี้
ก็คือเขาจะปรับให้เหมือนกันหมดเลยถูกต้องไหมครับพี่เบิร์น
ใช่ครับ
โอเคครับ
นะฮะ นะครับ ก็
ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เราไม่เห็นในส่วนของที่เป็นหลักร้อยลงไปด้วยถูกต้องไหมครับพี่เบิร์น
อ๋อ เดี๋ยว หลักร้อยยังเห็นครับ ตอนเนี้ยเท่าจากข้อมูลที่เห็นมาครับ
อ๋อ
ก็ถ้าเป็นหลัก หลัก หลักร้อยเนี่ย ก็คือเห็นครบ
ครับ
ใช่ไหม หลักพัน
แต่พอขึ้นพัน
หลักพันยังเห็นครบนะฮะ
ครับ
หลักพันเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นหลักพันเป็นหนึ่ง เช่น หนึ่งพัน
ครับ
สองร้อยสิบสาม เนี่ย มันจะถูกเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดสองหนึ่ง เค เออ ก็จะเห็นขาดเออ
อ๋อ
ขาดตัวสุดท้ายไปตัวหนึ่ง
โอเค ก็คือใช้
นะฮะ
จุดทศนิยม
ใช่แต่ถ้าเป็นแบบจำนวนยอดเยอะๆ
โอเคครับ
อย่างที่เราน่าจะคุ้นเคยกัน อย่างเช่น สิบห้าล้านสองแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
สมมุติ
ครับ
มันก็จะแสดงเป็น สิบห้า เอ็ม
ไปเลย
ใช่
อ๋อฮะ
อันนี้มันระดับล้านมันไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่
ครับผม
ทีนี้ก็มีความเป็นห่วงกันว่าพวก พวกนี้แหละ พวกช่องที่อาจจะจำนวนคนไม่ได้เยอะมาก แล้วไอ้เลขหลักร้อยมันยังมีผลอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่
เออ เขาก็จะแบบเนาะ แบบกลัวว่าคนดูจะมาแบบ หรือคนที่มาลงโฆษณากับช่องเนี่ยจะรู้หรือเปล่าว่ายอดการเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างนี้
อืม ครับผม
นะฮะ
โอเคครับ
นะครับ แต่ว่าก็ เหตุผลที่ Facebook เอ้ยโทษทีโทษทีเหตุผลที่ YouTube เนี่ยฮะบอกว่าจะเปลี่ยนเนี่ยก็เมื่อกี้ที่บอกไปว่าให้การแสดงผลในแต่ละแพลตฟอร์มหรือในแต่ละ
ครับ
device เนี่ยมันเหมือนกัน
ครับผม
ถูกไหมฮะอีกเรื่องนึงเขาบอกว่าเหตุผลก็คือต้องการให้มีเรื่องของ well-being หรือหรือว่าสุขภาพจิตของเหล่า creator
อืม
เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเวลาที่แสดงยอด subscriber เนี่ยนะครับมันทำให้พวก creator เนี่ยชอบไปเช็คยอดที่เพิ่มขึ้นแบบ real time
อ่าอ่า
แบบเดี๋ยวก็เข้าไปดูเดี๋ยวก็เข้าไปดูว่าเอ้ยตอนนี้ยอด
ครับ
subscriber เพิ่มมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาบอกว่า
ครับผม
มันก็จะเหมือนสุขภาพจิตจะไม่ดีอ่ะ
เครียดด้วยอะไรด้วย
เออภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า well being จะไม่ดี well being ในการใช้แพลตฟอร์มในการเป็น
ครับผม
creator อ่ะเหมือนคอยตะห่วงอยู่ได้ว่าเอ้ยยอดเราขึ้นเนอะทุกชั่วโมงเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็อันเนี้ยเช่นเดียวกับ
โอเค ครับ
ไอ จี ที่เราเคยคุยเคยคุยกันคราวที่แล้ว
ครับผม
พอคนอื่น
ไม่โชว์ยอด
ใช่ไหมเข้ามาดูเราไม่เห็น
ใช่ไหมฮะอ่าอ่าอ่า
ว่ายอดเราเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะไม่เป็นห่วงมากว่าคนจะคิดกับเรายังไง
ครับ ครับผม
อันนี้ก็ไอเดียเดียวกัน
อืม
คอนเซปต์เดียวกัน
ครับ
อ่ะนั่นแหละนะครับนี่เป็นเรื่องของ YouTube นะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นข่าวของ Facebook อันนี้ก็จริงๆเป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับก็คือว่าอ่า Facebook เนี่ยฮะตอนนี้กำลังทดสอบ เรื่องของการซ่อนการแสดงผลยอดโพสต์ไลค์
อืมมาแล้วมาแล้ว
อืม มาแล้วนะ
ครับผม
เป็นไงจากข่าวที่แล้วที่เราคุยกันนะฮะว่า Instagram นะฮะกำลังทดสอบในประเทศแคนาดาบราซิลออสเตรเลีย
ครับ ใช่ครับ
ไอร์แลนด์อิตาลีญี่ปุ่นแล้วก็นิวซีแลนด์ใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
และที่คุยกันเหตุผลก็คือเขาก็ไม่อยากให้คนที่ใช้แพลตฟอร์ม ไอ จี เนี่ยรู้สึกเหมือนอย่างที่บอกเอ่อเสียสุขภาพจิตอะให้คอยดูว่ารูปที่เราอัพเข้าไปมีคนกดไลค์เท่าไหร่ถ้าคนกดไลค์น้อยก็ลบทิ้งอะไรอย่างงี้
อืม กังวล ครับ <laughs> ผมเคยครับอ่าใช่ครับ
เออ อย่างนั้นแหละก็เขาก็เลยอยากจะทำบนแพลตฟอร์ม Facebook ด้วยเหมือนกันนะครับทีเนี้ยจากบทวิเคราะห์เขาบอกว่า
ครับ
ทาง Facebook เนี่ยน่าจะเห็น Data อะไรดีๆจากทาง ไอ จี แหละที่เขาทดสอบไป
อืม
ว่าการซ่อนเอ่อเรื่องของ Post Like เนี่ยมันน่าจะส่งผลอะไรที่ดีๆกลับให้กับ
ครับ
User
ครับผม
ฉะนั้นเขาก็เลยอยากจะทดสอบกับกับทาง Facebook
ครับ
นะฮะ ก็ตอนนี้ยังไม่มีผลไม่มีประกาศออกมานะว่าจะใช้จริงเมื่อไหร่หรือว่าจะทดสอบในประเทศไหนบ้างแต่ว่า
ครับผม
มีคนเริ่มเห็น แล้วว่าในหน้าฟีดของเขาเนี่ยมันไม่แสดงนะฮะแสดงว่าเขาจะสุ่มทดสอบอยู่แต่ไม่ได้ประกาศออกมาว่าทดสอบที่ไหนบ้างเนาะ
อืม อ๋อ ครับ
นั่นแหละก็เหมือนกันนะก่อนคิดว่าไงครับเรื่องนี้นะฮะถ้าต่อไปไม่ไม่แสดงเรื่องของยอดโพสต์ไลค์ทั้งใน
จริงๆผม
ไอ จี และ Facebook
จริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับพี่เบิร์นเหมือนกับเราใช้ ทุกวันอย่างเงี้ยเราลงด้วยสมมติวันหนึ่งเราจะลงสักอันหนึงอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราเจอยอดไลค์ที่มันน้อยใช่ไหมพี่เราก็อาจจะรู้สึกว่าเราไม่อยากลงละเราอยากลงน้อยลงละเพราะว่าไม่ค่อยมีคนไลค์เลยอะไรเงี้ยเพราะตรงนี้มันแบบไม่อยู่หรืออะไรเลยเราก็จะลงเป็นปกติของเราไปโดยไม่ต้องไปสนใจอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม เออ เออเออ ใช่ใช่ถูกก็ทาง
ผมว่าอย่างนั้น
ทาง Facebook ไอ จี เขาบอกงี้แหละบอกว่าแทนที่จะคอยเป็นห่วงว่าโพสต์ของเราได้ยอดไลค์เท่าไหร่มีคนสนใจเท่าไหร่
ใช่ ครับ
เออให้แบบมาอยู่ในแพลตฟอร์มเนี่ยเพื่อจะได้ เรียกว่าเชื่อมต่อเข้าหากัน
อืมอืมอืม
ให้คนที่สนใจเรื่องเดียวกัน
ครับ
นะฮะเจอเหมือนคอนเทนต์ที่น่าสนใจที่เขาอยากจะดูอะไรเงี้ยแล้วใช้พลังงานไปกับการ
ครับผม
เหมือนผลิตเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆนะฮะให้กับเพื่อนให้กับคนที่
อืม
follow เราดูอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับไม่ต้องมาคอยห่วงว่า engagement จะเป็นยังไงนั่นเอง
ถูกครับเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยสำคัญกว่าคนไลค์นะครับพี่เบิร์น
นะฮะ ใช่
โอเคครับ
นะก็นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวจาก Facebook แล้วก็ข่าวจาก Facebook อีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของการทดสอบการนำเสนอ Page Stories ในฟีดนะครับอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ให้เรา
อืมครับ
นักการตลาดแล้วก็แบรนด์เนี่ยต้องคอยเตรียมตัวนะครับ
ครับผม
ตอนนี้มีข่าวออกมาว่ามีผู้ใช้งานบางคนนะฮะบางส่วนเนี่ยเห็น การนำเสนอฟีดแบบใหม่นะครับที่มี section แยกออกมาเนี่ย
ครับ
นะครับเป็น section ที่เรียกว่า Highlight Page Stories นะครับ นะครับ
อืม
ซึ่งการ การทดสอบครั้งนี้นะครับก็เข้าใจว่าเป็นการพยายามครั้งล่าสุดนะฮะที่ Facebook เนี่ย จะบอกว่าเขาต้องการจะเน้นให้ทางภาคธุรกิจนะพวกแบรนด์พวกนักการตลาดเนี่ย
อืม ครับ
ใช้ Story มากมากกันยิ่งขึ้นนะครับจากที่ประสบความสำเร็จแล้วกับทาง ไอ จี นะฮะก็จะมีหลายแบรนด์ที่เล่นเล่น
ครับ
ไอ จี Story นะครับฉะนั้นเนี่ยต่อไปแบรนด์ก็คงต้องเริ่มที่จะจริงจังนะฮะกับ
ครับผม
Social Content ประเภท
อืม
Stories นี้กันมากขึ้นนั่นเองนะครับจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยฮะเราอาจจะมองว่า Story เป็นแค่หนึ่งใน placement ของโฆษณา
ครับ
อ่ะทีนี้ออกก่อนเวลาเราซื้อโฆษณาเนี่ยอย่างบน Facebook อ่ะมันจะสามารถเรียกว่า
ครับ
เลือก placement ได้
อืมอืมอืม
นะฮะหรือว่าที่ที่โฆษณาจะไปแสดงอยู่
อ่า
เช่นบน News Feed นะฮะบน
ครับ
Facebook Audience Network นะฮะ
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือบน Story นะครับผม
อ๋อ ครับ
นั่นแหละนะฮะ
โอเค
ก็ นะครับแต่ว่า จริงๆที่ผ่านมาก็มีหลายๆแบรนด์นะฮะที่ยังติดปัญหาเรื่องการนำเสนอเนื้อหาประเภท Story นะฮะหลักๆก็คือ อ่าความกังวลจนเกินไปนะครับว่า
ครับ
Production เวลาทำ Story วิดีโออะไรเงี้ยมันจะต้อง
เออเออ
ดีหน่อยมันจะต้องแบบอลังการหน่อยต้อง craft หน่อย
คุณภาพคุณภาพใช่ครับอืม
นะครับใช่แต่ว่าอย่างที่ บอกไว้หลายครั้งแล้วว่าจริงๆ User เวลาเขาดูคอนเทนต์ประเภท Story อ่ะ
ครับ
ผู้ใช้งานเวลาเขาดูเนี่ยฮะคนที่ follow เราเนี่ย
อืม
follow brand เนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้อยากเห็นคอนเทนต์ที่มัน perfect มากหรอก
อ่าอ่าอ่า
มันมีคำหนึ่งจำไม่ได้แล้วว่าอ่านจากไหนนะแต่มีคำหนึ่งเขาบอกว่า real
อ๋อ
real
ครับ
is the new perfect
อืม
ความ real ความจริงใจความจริงความแบบ แบบดิบๆอะ
ครับผม
แปลตรงแปลง่ายๆมัน
คือไม่อยากได้อะไรที่มันประดิษฐ์มาก
เออมันอะไรที่มันดู real ดูอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นจริงๆมันดูดีกว่าที่จะพยายามทำให้ทุกอย่าง perfect ตลอดเวลา
ครับนึกออกครับ
นะครับก็ถึงเป็นที่มาว่าเรา แบรนด์เนี่ยไม่จำเป็นต้องทำ production อะไรยิ่งใหญ่มากก็ได้เวลาทำพวกคอนเทนต์ประเภท Stories นะ
แต่ต้องเรียวใช่ไหมครับพี่เบิร์น
ใช่ real time เช่นถ่ายแบบหน้าร้านก็ได้ถ่ายสินค้าโปรโมชั่นที่เรา
อ่า อืมอืมอืม
on อยู่ตอนนี้ถ่ายสินค้าใหม่ถ่าย
ครับ อ่าอ่าอ่า
อีเวนต์ ที่เราเปิดตัว
ครับ
โดยใช้มือถือเลยไม่ต้องเป็นกล้องใหญ่ก็ได้
อืม ครับ
คือให้มัน real ให้มันเร็วในการอัปโหลดอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่สติ๊กเกอร์ใส่แท็กใส่เทคอะไรเข้าไปให้มันดูน่าสนใจเหมือนเวลาเรา
อืมครับ
เห็นเพื่อนเรา
ครับ
เล่น Stories อย่างนั้นแหละ
อืมครับพี่เบิ้ล
นะครับเพื่อให้แบรนด์เนี่ยมีเหมือนเขาเรียกว่ามีความ humanize มากขึ้น เหมือนเข้าถึงง่ายเนาะ
ครับ ครับ
ครับนั่นแหละก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะว่า Facebook นะฮะจะผลักดันเรื่องของ Facebook Story ยังไงอีกนะครับผม
ครับ
อ่าฮะนี่ก็เป็นสามเรื่องนะครับที่มาอัปเดตกันในวันนี้นะฮะเรื่องของ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับก่อน
ครับเป็นประโยชน์มากเลยครับแล้วก็เหมือนกับเราต้องเตรียมตัวด้วย
ใช่แล้ว
ครับผม
นะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านมากที่รับฟัง อี พี นะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้พบกันใน อี พี หน้า
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ